89
49 บางพีน้อยไปปล่อยเราประมาณเท่าไหร่
50ครับ
50ดูคู่นี้ ได้เสียมากๆเลยครับระหว่างทางด้าน แปะเท่งกับ บางพีน้อยเนี่ยโอ้โหดูรูปร่างนี้ สูสีกันมากๆเลย สูงเท่าไหร่เรา
168ครับ
168บางพีน้อย
167ครับ
ต่างกันแค่เซนเดียวเองตอนนี้ซ้อมอยู่ที่
เกียรติบุญทิพย์ครับสารยา
สารยาวแล้ว
ครับ
คู่ปั้มมีใครบ้าง
คู่ปั้มยกเพชรเพชรลำสินนะ
แล้ววันนั้นเราไปแพ้เขายังไง
ก็โดนเตือนครับโดนกรรมการเตือนปลายยกสี่
แล้ววันนี้จะมาแก้ตัวยังไง
ก็จะ ตามเกมครับ
ตามเกม
ครับ
บอกทางด้านบางพีน้อยหน่อยดิวันนี้เราเตรียมตัวมายังไง
ก็ร่างกายดีมากครับไฟนี้
แล้วซ้อมมากี่วันอ่ะ
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เองอ่ะ
ครับผม
เฮ้ยทำไมซ้อมน้อยอย่าง2 อาทิตย์เอง
ก็ ทำร่างกายครับทำร่างกายมาตลอดแล้วก็เร่งเอา2 อาทิตย์นี้
น้ำหนักนี้ชอบป่ะ102
ก็น้ำหนักสบายครับซ้อมเสร็จก็ เหลือ4 47 48
น้ำหนักนี้ก็คือไม่ต้องคุมเยอะ
ครับผมนิดเดียว
บางพีน้อยเราอะน้ำหนักนี้ สบายไหม
ก็สบายเหมือนกันครับก็นิดหน่อย
เราจริงๆเราต่อยอยู่เท่าไหร่
ก็ต่อยอยู่102ครับ
102 102นี่ เราเคยชนะทางด้านแป๊ะเท่งมาแล้วเคยชนะใครอีกไหม
ก็ สถานเมืองเล็กเอ้ยแพ้สถานเมืองเล็กแต่ว่ามาชนะกาก้าไปล่าสุด
แล้วล่าสุดนี้เราชนะใคร
ชนะแปะเท่งเลยครับ
แป๊ะเท่ง
ชนะแปะเท่งแล้วมาชนะกาก้าอีกที
ไฟล่าสุดเรา
ก็เสมอที่ใต้ครับ
เสมอใครนะ
ยอดคมพยัคฆ์เดชาวลิต
ที่ไหน
ที่ใต้ครับ
ที่ใต้วันนี้จะเอาอะไรมาสู้เขา
ก็ ทุกส่วนของร่างกายครับ
วันนี้คิดว่าจะเอาแชมป์ กับเกียรติพลทิพย์ได้ไหม
ได้ครับ
บอกแฟนรายการหน่อยดิวันนี้
ผมจะเอาแชมป์ไปฝาก ทุกคนนะครับ
ทุกคน
ครับ
โดยเฉพาะใครมีไหม
โดยเฉพาะคนในค่ายครับ
อ๋อ บางพี่น้อยบอกเลยดิวันนี้ เราจะเอาแชมป์กลับบ้านได้ป่ะ
ได้ครับผมหวังว่าผมจะได้แชมป์วันนี้ครับ
วันนี้จะคิดว่าจะย้ำแค้นเขาอีกหรือเปล่า
ย้ำแค้นครับวันนี้ต้องคิดว่าต้องย้ำแค้นอย่างเดียว
วันนี้เตรียมตัวมาอย่างไงบ้าง
100% ครับซ้อมมา
100%
20 วันได้
ครับเอาละครับ นี่ก็คือคู่รองของรายการเย็นนี้เจอกันครับ สถานเมืองเล็กวินดี้สปอร์ตชั่งน้ำหนักครั้งที่2ชั่งได้ 99.8 ผ่าน กุมารทองจิตเมืองนนท์ชั่งน้ำหนักครั้งแรก ชั่งได้100 ปอนด์ผ่าน กุมารทอง ยืนมองอะไรอยู่เราอะ ฮะ
คู่ชกวิ่งครับ
มองคู่ชกไหนคนไหนคนนี้คนนู้น
นี่ครับ
คนนี้เหรอ
ครับ
ไหนเนี่ยใช่เหรอไหนมา ดูใกล้ๆกันหน่อย ครับสวัสดีครับ คู่ชกเราชื่ออะไร
สถานเมืองเล็กครับ
สถานเมืองเล็กเคยเจอกันมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
เคยต่อยกันที่ไหน
ศรีเกตครับ
ศรีสะเกษใครแพ้ใครชนะ
ชนะครับ
เราชนะชนะขาดไหมวันนี้
ก็ขาดนะครับ
ได้ชั่งน้ำหนักป่ะ
ไม่ครับ
ไม่ ดูนี่เหงื่อยังเป็นเม็ดๆระหว่างสถานเมืองเล็กลดเท่าไหร่อยู่ตอนนี้
8 ขีดครับ
ปอน
ปอน
เท่าไหร่ ปอน .9 ไหวหรือเปล่าวันนี้
.9 ครับ ไปครับ
ลดได้นะ
วัดได้ครับ
ดูหายใจยัง ลดเท่าไหร่นะปอน.9
ครับผม
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน
ที่ สจิตราครับ
ที่ไหนสจิรดาน
ที่หลังช่อง3ครับ
อ๋อแล้วเอาไม่ได้กลับไปซ้อมที่อุบลเหรอ
ไม่ครับ
ซ้อมอยู่ในกรุงเทพตลอดนะ
ครับผม
วันนั้นไปแพ้เขายังไง
เจ็บขาครับวันนั้นครับ
เจ็บขา
ครับ
แล้วการที่ซ้อมอ่ะ
ดีครับ
ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
เคยเป็นแชมป์อะไรไหมเรา
เป็นแชมป์ภาคอีสานครับ
แชมป์ภาคอีสาน
ครับผม
กุมารทอง
ครับ
เคยเป็นแชมป์อะไรไหมเรา
เคยเป็นครับ
แชมป์อะไร
ช่องเก้าครับ
แชมป์ช่องเก้าวันนี้ต่อย แชมป์อะไร
สภา
ชิงแชมป์รุ่นไหน
ไม่รู้
รุ่นพินเวท100 ปอนด์ใช่ไหมสภามวยไทยโลก
ครับ
เคยเจอมันแล้ว น่าจะรู้ทางกัน บอกอะไรเขาหน่อยเดี๋ยว วันนี้ จะย้ำแค้นอีกครั้งหรือเปล่า
น่าจะครับ
บอกเขาหน่อยดิจะบอกเขาว่าไง เตรียมอะไรมาสู้เขาวันนี้
ก็ เตะครับ
เตะ
เตะแล้วก็หมัดครับ
มวยซ้ายมวยขวาหรอ
ซ้ายครับ
วันนี้น้ำหนักลดเท่าไหร่
ก็จุด3ครับ
.3 ตัวนี้ ปอนด์.9ยังลดยังไม่เสร็จนะ
ครับ
บอกอะไรเขาหน่อยดิ มีอะไรบอกเขาไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ดูรูปร่างเราโอ้เด่นหนากว่าเขาเยอะเลยเนี่ย น้ำหนักมา เกินจุด3
ครับ
พี่เชื่อว่าค่ายจิตเมืองนนท์นี้ถ้าไม่เจ๋ง จริงเนี่ยจะไม่ปล่อยเจ้ามวยออกมาต่อยเลย จริงหรือเปล่า
จริงครับ
บอกอะไรพี่อ้วนหน่อยดิวันนี้ถ้าได้แชมป์ ไปจะมีอัดฉีดอะไรหรือเปล่า
ให้มีอัดฉีดนะครับมีอัดฉีดครับ
อยากได้อัดฉีดเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
ขอให้มีว่างั้นเถอะ
ขอให้มีครับ
พี่อ้วนหักค่าตัวไหม
ก็แพ้ก็หักอยู่ครับ
หัก เอาสถานเมืองเล็ก
ครับ
บอกอะไรเขาหน่อยดิหลังจากที่เราเคยแพ้เข้ามา
ครับผมให้เขาระวังตัวดีๆครับครั้งนี้ครับ
ระวังตัวยังไง
ครับทุกอย่างครับ
เตรียมตัวมายังไงวันนี้
ดีครับ
ดียังไง
แข็งแรงครับ
แข็งแรง
ครับผม
เอาละวันนี้ใครจะได้เป็นแชมป์รุ่นพินเวทสภาไทยมวยโลกครับระหว่างทางด้านสถานเมืองเล็กกับกุมารทองวันนี้ ต่อย100 ปอนด์ปล่อยให้สถานเมืองเล็กเป็นลดน้ำหนักตอนนี้เกินอยู่ ปอนด์.9ไปลดน้ำหนักต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับแฟนมวยครับก็วันนี้ก็มาถึงศึกวันมิตรชัยนะครับ ก็คู่มวยที่ชั่งน้ำหนักวันนี้นะครับคู่เอกนะครับก็เป็นแสงมรกตกับ ET นะครับพิกัด115 ปอนด์รองคู่เอกเป็นการชิงแชมป์นะครับสภามวยไทยโลกรุ่น105 ปอนด์ที่ว่างนะครับระหว่างบางพีน้อย 96 ปีนังนะครับกับแป๊ะเท่งเกียรติพลทิพย์ซึ่งคู่นี้ก็เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับทาง บางพีน้อยเป็นฝ่ายชนะคะแนน แล้ววันนี้มาชิงแชมป์กันผมคิดว่าเป็นคู่มวยที่ได้เสียนะครับแล้วก็รองคู่เอกนะครับเป็นสถานเมืองเล็กนะครับชิงแชมป์ว่างนะครับกับกุมารทองจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้พิกัดกัน100 ปอนด์แล้วก็ยังมีไอแอดนะครับเป็นคู่มวยที่คู่ขี้ได้เสียนะครับก็อยากเรียนเชิญแฟนมวยนะครับว่าวันนี้มาให้กำลังใจกับศึกวันมิตรชัยนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับแหมเขียวโพไซพาทัวร์ เลาะเกาะติดขอบตาช่างหมดทุกคู่
4 5 6 7
4 5 6 7 ครับเล่นงานมา4คู่รวด
ครับผม
ส่วนพี่มิตรนครครับโปรโมเตอร์วันนี้ก็บรรยายสรรพคุณของศึกวันมิตรชัยวันนี้ครับ
ผมว่าเน้นการได้เสียดูแต่ละคู่นี้ได้เสียมากๆนะ ระหว่างคู่ที่5คู่ที่6คู่ที่7นี่แล้วก็คู่ที่5ก็ชิงแชมป์สภามวยไทยโลกแล้วก็ คู่ที่6ก็ชิงแชมป์สภาไทยมวยโลกรุ่นมินิฟลายเวท แล้วก็เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
ให้ชิงกันถึง2รุ่น2 เส้น
ครับผมใช่
แล้วคู่เอกนี่ครับ ET ครับเขาบอกไฟนี้นี่ถ้าชนะนะ
อยาก
มียาหอม
ฮะใช่
ให้ชิงแชมป์ใช่ไหม
อยากจะข้ามรุ่นไปชิงแชมป์
แต่จะผ่านแสงมรกตได้หรือเปล่าเพราะแสงมรกตมันไม่ธรรมดา
ใช่
มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นบันไดง่ายๆครับ
ครับผม
เอาครับศึกวันมิตรชัยครับพลาดไม่ได้21นี้ก็คือวันนี้นะครับ 6:30 น.
ครับ
ต้องรีบมาเร็วๆเลยครับเก็บค่าดู 230
30 460แล้วก็ 2,000 บาทครับผม
ครับ มาครับมาเป็นกำลังใจพี่มิตรครับแม่โปรโมเตอร์ที่จัดมวยคุณภาพจัดมวยทีไรนี่ได้เสียทุกทีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้านอนอยู่บ้านนั่งเฉยๆนี่จะมาเจอความมันได้ยังไงครับตั้งแต่คู่แรกเลยเป็นไงเขียวแก่นศักดิ์เด่นกระทู้
รีบๆมา โอ้ ปรากฏ
มรกตลุ่ง
รุ่งเรืองศักดิ์
ศักดิ์พญาเสือคมสอนโต้งศักดิ์เลิศเพชรสถานเมืองเล็กกุมารทอง
ครับ สถานเมืองเล็ก ก็เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งเป็นทางด้านกุมารทองชนะไปที่ศรีสะเกษ
เป็นไง วันนี้นะจะรู้ว่าเข็มขัดจะอยู่ที่ใคร
ก็บอกว่าสถานเมืองเล็กบอกว่าไม่ได้ชั่งน้ำหนักวันนั้นแต่วันนี้ชั่งน้ำหนัก
ไม่ทราบหนัก ใครจะดีกว่ากัน
ครับผม
บางพีน้อยกับแปะเท่งคู่นี้ครับ
ก็เคยเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ลุมพินีเป็นทางด้านบางพี่น้อยเป็นฝ่ายชนะมา
มัน ต้องบอกว่ามันหยดแน่นอนครับคู่เอกก็อย่างที่บอกไปครับหลังคู่เอกยังกลับไม่ได้ครับเพชรนรินทร์กับยอดชาติชายจอมโบกับร้อยเล่แม่เล่ตั้งร้อยเล่เขียวคันลดน้ำหนักเยอะสุด
ดู ก็เป็นทางด้านสถานเมืองเล็กไปปอน.9ครับผมโอ้โห
ครั้งที่แล้วไม่ชั่งน้ำหนัก ยังแพ้วันนี้มาชั่งลด 1.9 จะเป็นยังไงไม่รู้เอาทีเด็ดมาเลยดีกว่า
ก็ไม่แน่ ครับวันนี้ทีเด็ดของผมวันนี้ มองไปทางด้านบางพีน้อย มวยเคยชนะมายังไง ส่วนทางด้านแปะเท่งนี้ก็หยุดไปหลายเดือนพอสมควรนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งชอบไปทางด้านแสงมรกตมวยตัวนี้ ดูดัน แข็งแกร่ง ส่วน ET ก็สูงยาวแต่วันนี้จะตีเข่าได้หรือไม่ก็คอยติดตามดูครับ
โอ้โหเล่นเลือกไปขนาดนี้แล้วมันเหลือคู่ยากๆเลย คู่ยากๆครับแต่ผมยังมองไปที่กุมารทองครับ จิตเมืองนนท์ค่ายนี้ทำมาเล่นนะ
ใช่
ค่ายนี้ก็ทำมวยมาเล่นนะครับเพราะฉะนั้นสถานเมืองเล็กที่เคยแพ้มาแบบไม่ชั่งน้ำหนัก วันนี้ชั่งน้ำหนักลดขนาดนี้ จะเอากุมารทองอยู่ไหมครับแต่
บอกว่าจิตเมืองนนท์นี้ถ้าไม่ แข็งแกร่งจริงๆเขาบอกว่าไม่ปล่อยออกมา ต่อยบนเวที
ยุงกัดบวมนิดเดียว ถอนทันทีเพราะฉะนั้นต้องแข็งต้องแกร่งต้องสมบูรณ์จริงๆ กุมารทองครับผมว่าวันนี้มีดีพอที่จะคว้าแชมป์ครับแล้วก็ย้ำของเขียวไปอีกแสงมรกตดีครับแต่ว่าอย่าลืมต้องออกตัว ET สูงยาวแล้วกัน
ครับผม
เล่นแล้วออกตัวสำหรับคู่เอก ที่เหลือก็ วัดดวงเลย <laughs> ครับวันนี้ครับก็ย้ำอีกทีครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับกับศึกวันมิตรชัยนะครับ
ก็รีบๆมาแต่หัววันครับ สำหรับศึกวันมิตรชัยวันนี้ครับ
เราให้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ขออวยพรแล้วกันครับขอให้แฟนมวยทุกท่านเฮงๆรวยๆกับศึกวันมิตรชัยครับพลาดไม่ได้ครับเย็นนี้เจอกันครับ
รายการมวยรายวันเยี่ยมยอด
นิตยสารวีวีฉบับเดือนมีนาคม สวยเซ็กซี่สุดๆ กับเบอร์เบญจวรรณแอดเนอร์